กล้องนี้นะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองอีกทีค่ะ
ไม่เป็นความจริงค่ะแม่ปิดประตูทุกทางที่เราจะติดต่อกันเลย มันอย่างนี้สิ
ได้ข่าวว่าตอนนี้พี่แอลโสดใช่ไหมคะ
โสดสนิทมา2 ปีกว่าแล้วค่ะ
คือก่อนหน้านี้คือ2 ปีก่อนก็ยังทราบกันอยู่
สอง ยังทราบๆกันอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีข่าวว่าอะไรๆที่เราเห็นกันอยู่อะแต่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าโสดสนิท ค่ะแล้วก็ไม่อยากพูดถึงในสิ่งที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ พูดแค่นี้ค่ะ
ยังไงครับพี่แอลคือที่ผ่านมาเป็น เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เรา จูนไม่ตรงกันดีกว่าพูดตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะบอกว่า เราส่วนหนึ่งเนี่ยทำมาหากินอยู่กรุงเทพ คำว่าจดทะเบียนเนี่ยเราไม่ได้ไปอยู่เลยนะ ทำความเข้าใจนิดนึงก็คือชีวิตเรา แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเนี่ย ยังเป็นคนไทยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของพี่แอลก็ยังต้องอยู่ที่นี่ค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะพี่แอลกับ พี่สาวหล่อคนนั้นจะไปจดทะเบียนกันถึงเมืองนอกอะไร
อันนั้นคือพี่แอลออกตัวก่อนเลยว่าณตอนนั้นน่ะเราบอกว่าเราไม่เคยมีผู้ชายคนไหนมาขอแต่งงานจดทะเบียน แต่อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอจดทะเบียนนั่นคือความรู้สึกของคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ๆก็มีคนขอจดเราก็ดีใจ แต่ถามว่าต่อจากนั้นนั้นมันอีกเรื่องนึงแล้วค่ะ
แล้วชีวิตโสดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แฮปปี้มากค่ะไม่งั้นแม่จะมาเดินทำละครได้เหรอ <laughs> ตอนนี้อยากจะทำละครเป็นโฟกัสเลยก็คือ ทุ่มเทตรงนี้ค่ะเรื่องอื่นนะมันเป็นเรื่อง นอกสมองไปแล้วคิดว่าชีวิตใครชีวิตมันเราเดินตามทางของเราดีกว่า
กับตอนนี้ยังติดต่อกับพี่คนนั้นอยู่หรือเปล่า
ไม่เคยติดต่อมา2 ปีกว่าแล้วค่ะ2 ปีครึ่งค่ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ทางพี่คนนั้นเขาเหมือนไปแต่งจดทะเบียนแต่งงานใหม่กับอีกคนหนึ่งแล้ว
อันนี้ ไม่ทราบเลยเพราะตอนนี้บอกเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรปั๊บ ออกทำมาหากิน อันนี้ไม่ว่ากันนะอันนี้เราพูดเรื่องจริงคือ วันหนึ่งต้องประชุมกับน้องๆทั้งหมดเราจะทำเรื่องอะไร ทำเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้เราต้องทำเรื่องย่อไปนะเราต้องมีผู้กำกับอันนี้นี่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 คือสิ่งที่เต็มหัวสมองแล้ว ที่ผ่านมา2 ปีครึ่งเนี่ยเราคิดว่าเราก่อนหน้านี้เราเสียเวลาไปเยอะแต่เรามีละครเล่นมันก็คือไม่เสียเวลาแต่ณจาก2 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัสตรงนี้ทีมงานเราฟอร์มขึ้นมาอะไรขึ้นมา เราไม่ได้อยู่นิ่งเลยจ้ะ
พี่เอาพอบอกได้ไหมว่าที่ จบความสัมพันธ์กันไปเป็นเพราะอะไร
อย่างที่พี่แอลบอกแล้วว่าเราจูนไม่ตรงกันพี่แอลเป็นคนไทย พี่ต้องการอยู่ที่นี่ ใบทะเบียนสมรสคือกระดาษใบเดียว เซ็นแล้วกลับได้แต่เซ็นแล้วไปอยู่เลยอ่ะพ่อแม่พี่น้องพี่อยู่ที่นี่ พี่ต้องกลับเมืองไทยค่ะเพราะฉะนั้น ชีวิตพี่ก็คืออยู่ที่นี่ในเมืองนี้ถ้าไปต้องไปทั้งครอบครัว
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาพยายาม ขอร้องให้เราไปอยู่ด้วย
มันหลายอย่างถ้าพูดแล้วยาวเอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงกัน ให้เขาดำเนินส่วนของเขาไปแล้วเราก็ไม่มองทำอะไรมาเราก็บอกเลยว่าเราไม่รับรู้รับเห็น สิ่งที่ทำดีกับเราก็ขอให้เขาได้ดีสิ่งที่ทำไม่ดี ก็คิดว่ามันก็จะกลับไปหาเขาเองพี่คิดว่าพี่ทำละครแน่นอนกว่า <laughs> นายเอนเตอร์เทนเนี่ยได้เห็นแน่ๆเห็นชัดๆและเห็นรูปแบบที่สังคมยอมรับเอาตรงนั้นดีกว่า
และตอนนี้ก็คือตัดขาดกันไปอย่าง100%
จะบอกว่า 1,000% แล้วค่ะ <laughs> ตั้งแต่ปีครึ่งที่แล้ว2 ปีครึ่งที่แล้วแล้ว 1,000% ค่ะและอย่าไปฟังใครนะคะว่าคุณอำภาไปติดตามอะไรเขาไม่เคยรู้เรื่องเลยค่ะแล้วจะแต่งงานสักกี่ครั้งก็ไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าตัวเองน่ะอยู่กับงาน แค่นี้ก็ happy แล้วลูก
และชีวิตหัวใจหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง
หัวใจตอนนี้เปิดให้กับละครทุกเรื่องที่จะลงที่จะทำบอกเลยว่าตอนนี้ทุ่มเทกับตรงนี้มากๆแล้วก็คิดว่ายังไงหนูก็ต้องให้ใจพี่แอลแหละ ตรงนี้ได้ชมผลงานกันแน่ๆความรักอายุขนาดนี้แล้วอ่ะ
แล้วความรักล่ะคะ
คงไม่ต้องพูดถึงเรามีแม่ที่ให้ความรักเราเต็มที่เรารักเขาลูกสาวอีก งานอีกจะบอกว่าไงอ่ะทีมงานของเราแล้วลูกน้องอีก ตรงนี้เราก็เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องปวดหัวมาใส่ถูกไหมลูกหนูทำอะไรหนูก็ต้องคิดอย่างหนึ่งถ้าอะไรที่ปวดหัวเราตัดทิ้งไป เราจะมีความรู้สึกว่าเรา happy กว่าใครทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นแม่แอล ทำละครก็ได้ละครแม่แอลใส่บาตรแม่แอลก็ได้บุญใครทำอะไรกับเราเขาก็ได้ตรงนั้นไป เพราะฉะนั้นเราร่วมงานกัน <laughs> จบน่ารักไหมคะ
โอเค
ร่วมงานกับ NineEntertain
โอเคครับแม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ